เกมนี้ไม่มีฉากต่อสู้ ไม่มีบอส ไม่มีเลือดสาด แต่กลับทำให้ผู้เล่นหลายคนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังกลายเป็นคนเลว และมันก็คือเกมอินดี้ ทู ดี ที่มีชื่อว่า Distraint เกมนี้นั่นเอง Distraint เป็นเกมแนว Psychological Horror สไตล์ ทู ดี Pixel Art พัฒนาโดยนักพัฒนาอินดี้ชาวฟินแลนด์ที่มีชื่อว่าเจสซี่ มาโคเนน เกมถูกปล่อยครั้งแรกในปี สองพันสิบห้า และกลายเป็นกระแสเล็กๆ ในหมู่คนที่ชอบเกมแนวสะเทือนใจสยองขวัญ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Price ชายหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องทำงานเป็นพนักงานของบริษัทปล่อยกู้ และหน้าที่ของเขาก็คือยึดทรัพย์ ใช่ครับ เขาต้องไปเคาะประตูหน้าบ้านของคนที่จะล้มละลาย และไล่พวกเขาออกจากบ้านที่ตัวเอง เพื่อแลกกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเขา ในเกมคุณจะได้เริ่มการยึดบ้านของหญิงชราใจดีคนหนึ่ง เธอพูดกับคุณอย่างสุภาพ ขอบคุณคุณที่แวะมา และเมื่อคุณยึดบ้านของเธอ ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีดราม่า เธอเพียงแค่หายไป แต่นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เพราะหลังจากนั้นไพรซ์จะเริ่มเห็นภาพหลอน เริ่มได้ยินเสียง เริ่มเห็นเลือดไหลบนผนัง เห็นช้างดำตัวใหญ่ในห้อง และเสียงของแม่ที่ตายไปแล้วดังกลับมาในหัวของเขา ใช่ครับ เกมนี้ไม่ได้หลอกเราด้วยผี แต่มันหลอกเราด้วยจิตสำนึกของตัวละครเอง Distraint ใช้สัตว์ประหลาดและเสียงจากอดีต เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ Price พยายามซ่อนไว้ ช้างดำเท่ากับความรู้สึกผิด พ่อแม่ ความคาดหวังที่บีบให้ Price ต้องประสบความสำเร็จ เลือดบนมือ ความรุนแรงทางจิตที่เขาสร้างให้กับผู้อื่น เกมค่อยๆเผยให้เห็นว่า Price ไม่ใช่คนเลว แต่คือคนธรรมดาที่ยอมทำตามระบบเพื่อให้สิ่งที่เขาเชื่อว่านั่นคืออนาคตที่มั่นคง เขาขายจิตใจ ขายศีลธรรม เพื่อให้ได้เก้าอี้ในบริษัท แต่สุดท้ายสิ่งที่เขาได้ก็คือความว่างเปล่า และห้องที่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนจากอดีต ในตอนจบของเกมนี้ไม่มีใครแน่ใจว่าไพรซ์ตายหรือยังมีชีวิตอยู่ บางคนบอกว่าเขาฆ่าตัวตาย บางคนบอกว่าเขาถูกขังในนรกส่วนตัวของตัวเอง แต่สิ่งที่เกมชัดเจนก็คือเขาพังทางจิตใจไปแล้ว Distraint ไม่ได้พาเราเข้าสู่โลกผีสาง แต่มันพาเราดำดิ่งสู่คำถามว่าคุณกล้าทำสิ่งที่ผิดเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการจริงหรือ คุณจะยึดบ้านของคุณยายเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่งไหม ถ้าคุณตอบว่าใช่ระวังไว้ เพราะคุณอาจจะเข้าสู่ห้องมืดที่มีชื่อว่า Distraint โดยไม่รู้ตัว Distraint เป็นเกมเล็กๆที่ใช้เวลาแค่ สอง ชั่วโมงในการเล่นนะครับ แต่กลับฝังใจผู้เล่นหลายคนไปตลอดชีวิต